เล่านิทานผี
สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นจังในช่วงเล่าเรื่องผี ในวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆแบบนี้กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้มิ้นได้มีประสบการณ์ เรื่องเล่าหลอนจากประสบการณ์จริงที่เพิ่งจะเกิดขึ้นกับคุณอ๋อนเมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ คุณอ๋อนเป็นแฟนคลับของช่องมิ้นจังมานานแล้ว และได้ส่งเรื่องเล่ามาให้มิ้นทำเป็นการ์ตูนเล่าให้ทุกๆคนฟังกันค่ะ คุณอ่อนนั้นเช่าห้องอยู่ในห้องแถวขนาดเล็กในจังหวัดขอนแก่น และอยู่ลำพังในห้องเช่าแห่งนี้ เพราะราคาประหยัด คุณอ่อนอาศัยอยู่ห้องแถวแห่งนี้มาได้เป็นปีแล้วค่ะ โดยห้องเช่าที่ว่าจะมีลักษณะเป็นห้องแถวชั้นเดียว มีห้องอยู่ประมาณ4ห้องเรียงกัน ภายในห้องเช่ามีลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมยาวๆมีห้องน้ำในตัวด้านหลัง เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องและข้าวของไม่ได้มีอะไรมากนัก มีเพียงที่นอน ตู้เย็น โต๊ะ ราวตากผ้า และฟูกปูนอน เพราะอาศัยอยู่คนเดียวเลยไม่ค่อยมีข้าวของอะไรมากมายค่ะ คุณอ๋อนเป็นคนที่รักสัตว์มากปกติจึงมักชอบเปิดประตูหลังห้องเพื่อให้อาหารแมวจรจัดแถวนั้น ที่มักแวะเวียนมากินอาหารที่ห้องของคุณอ๋อนเป็นประจำ ประตูหลังห้องจึงมักเปิดทิ้งไว้ให้แมวประจำ ด้านหลังห้องเช่าเป็นพื้นที่ว่างค่อนข้างกว้างขวาง มีต้นไม้ มีต้นกล้วยอยู่บริเวณด้านหลังห้องค่ะ แต่พอเปิดประตูหลังห้องออกไปก็จะเห็นเป็นวิวต้นไม้และต้นกล้วยที่ว่าเลย เนื่องจากมีพื้นที่หลังห้องตรงนี้ คุณอ๋อนก็เลยได้นำโต๊ะไปวางไว้เพื่อนั่งเล่นบริเวณหลังห้อง และได้ปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆ วางไว้บนโต๊ะบ้าง นอกจากคุณอ๋อนแกจะใจดีใจบุญกับสัตว์กับน้องแมวจรแล้ว คุณอ๋อนนั้นก็ยังจะมักใจดี วางอาหาร วางขนม ทิ้งเอาไว้หลังห้องเป็นประจำและมักจะพูดเรียกผีหรือดวงวิญญาณให้มากินอาหารที่คุณอ่อนมักจะนำมาไหว้พระไว้เป็นประจำ ถ้าหิวก็มากินนะ ตามสบายเลย คุณอ่อนแกจะชอบทำแบบนี้บ่อยครั้ง แต่แกก็ไม่เคยพบเจอผีหรืออะไรมาก่อน จนกระทั่งเมื่อวันที่1เมษาที่ผ่านมาก็ได้เกิดเรื่องราวชวนหลอนเกิดขึ้น ในคืนนั้นคุณอ่อนหลังจากที่ได้ทำกิจวัตรประจำวันจบแล้ว ก็เข้านอนแต่หัวค่ำ โดยที่นอนของคุณอ่อนนั้น เวลานอนปลายเท้ามันจะหันไปทางประตูหลังห้องพอดี และที่นอนก็ตั้งอยู่กับประตูหลังห้องพอดีกันเลย ซึ่งการนอนแบบนี้จริงๆแล้วเป็นการนอนที่ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะการนอนหันปลายเท้าหรือตัวเองตรงกับประตูมันถือว่าเป็นทางผีผ่านพอดี ในคืนนั้นในระหว่างที่คนอ่อนปิดไฟนอนอยู่คนเดียวภายในห้องในช่วงเวลาประมาณตี 3กว่าคืนนั้นคุณอ่อนที่นอนอยู่เริ่มมีอาการหนาวขึ้นมา และเป็นอาการของคนที่นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งฝันคุณอ่อนได้เกิดลืมตาตื่นขึ้นมาก่อนที่สายตานั้นจะจับจ้องมองออกไปยังประตูหลังห้องที่ในตอนนั้นมันเหมือนกับว่าประตูที่ปิดเอาไว้ก่อนนอนมันถูกเปิดทิ้งเอาไว้ทำให้คุณอ่อนมองออกไปที่นอกประตูและพบว่ามีชายผิวดำนั่งก้มหน้าก้มตาในลักษณะชันเข่าท่อนบนของเขาไม่สวมใส่เสื้อสวมเพียงกางเกงนั่งก้มหน้าอยู่แบบนั้นที่ใต้ต้นกล้วยหลังห้องของคุณอ่อนก่อนที่ชายผิวดำคนนั้นจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองสบตาคุณอ่อนแววตาของเขานั้นช่างดูดุดันและน่ากลัวเหมือนกำลังไม่พอใจคุณอ่อน คุณอ่อนแกก็ตกใจมากเมื่อเห็นดังนั้นจึงพยายามไปถามว่าชายคนนั้นเป็นใครมาทำอะไรที่หลังห้องและต้องการอะไรก่อนที่ชายผิวดำคนนั้นจะจ้องคุณอ่อนตาเขม็งด้วยดวงตาที่ดูน่ากลัวเช่นเดิมก่อนที่จะบอกว่า
กูหิว ของกินกูอยู่ไหน
เมื่อคุณอ่อนได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณตี 4กว่าก่อนที่จะพบว่าทุกอย่างภายในห้องมันก็ดูปกติดี ที่บริเวณด้านหลังห้องก็ไม่ได้มีใครอยู่ด้วยคุณอ่อนจึงแปลกใจมากและคิดได้ว่าตนคงโดนผีหลอกเข้าให้แล้วแต่ก็น่าแปลกที่คุณอ่อนนั้น อยู่ห้องพักแห่งนี้มาก็ตั้งเป็นปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยแล้วชายผิวดำที่นั่งอยู่ใต้ต้นกล้วยนั้นเขาเป็นใครกัน จนกระทั่งในเช้าวันต่อมาคุณอ่อนก็ได้คิดทบทวนถึงเรื่องที่ตนเองพบเจอก่อนที่คุณอ่อนจะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนเป็นคืนวันพระซึ่งปกติคุณอ่อนมักจะซื้อของมาไหว้พระและเรียกวิญญาณให้มากินแต่พอดีเมื่อวานตนนั้นได้ลืมไปว่ามันเป็นวันพระจึงไม่ได้ซื้ออะไรมาไหว้หรือซื้อของกินมาทิ้งไว้เพราะแบบนี้อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ดวงวิญญาณของชายร่างดำใต้ต้นกล้วยที่น่าจะเป็นผีของนายตานีที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยบริเวณหลังห้องของคุณอ่อนที่เขาเคยได้กินทุกวันพระ เขาเกิดหิวที่ไม่ได้ของกินจากคุณอ๋อนและคงมาทวงเอากับคุณอ๋อนเพราะเคยทำให้เขาเป็นประจำแต่วันพระที่ผ่านมาดันลืมเขาก็เลยมาทวงถามจริงๆแล้วดวงวิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาแบบน่ากลัวมากนักหรือมาหลอกอะไรเขาแค่มาทวงในวันนั้นคุณอ๋อนแกจึงได้ออกจากห้องไปที่ตลาดเพื่อหาซื้อของกินและนำของกินนั้นมาใส่จานและวางทิ้งไว้ที่โต๊ะหลังห้องซึ่งเป็นบริเวณแถวหน้าต้นกล้วยที่คุณอ๋อนเห็นผีชายผิวสีดำคล้ำมานั่งชันเข่าให้เห็นก่อนที่คุณอ๋อนจะได้เรียกวิญญาณผีเร่ร่อนผีแถวนั้นให้มากินอาหารที่วางทิ้งเอาไว้ให้ซึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ยังคงปกติดีคุณอ๋อนยังไม่เจอชายคนนั้นมาหาหรือมาให้เจอในความฝันอีกหลังจากที่ให้อาหารเขากินเรื่องราวก็มีประมาณนี้นะคะเพราะเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานเท่าไหร่นักยังไงถ้ามีเรื่องราวเพิ่มเติมหรือคุณอ๋อนเจอผีชายผิวคล้ำที่ใต้ต้นกล้วยมาให้เห็นอีกครั้งยังไงมิ้นจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะก่อนจบคลิปนี้มิ้นก็มีเรื่องผีมาแถมให้ฟังเป็นเรื่องลักษณะคล้ายกับที่คุณอ๋อนได้เคยพบเจอมาเลย มิ้นและแฟนเคยไปพบเจอมา โดยมิ้นจะเล่ารวบรัดแบบสั้นๆเลยนะคะ เมื่อหลายปีก่อนมิ้นกับแฟนเพิ่งย้ายเข้าหอพักใหม่ ห้องอยู่ที่ชั้นล่าง เป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก โดยหลังห้องมีระเบียงเล็กๆ พอเปิดออกไปก็จะเจอดงกล้วยเรียงกันเลยค่ะ เตียงเวลานอนปลายเท้าจะหันออกไปทางประตูระเบียงพอดีเลย คืนนั้นมิ้นกับแฟนก็นอนด้วยความรู้สึกเพลีย เพราะเพิ่งขนย้ายข้าวของมาทำให้เกิดอาการเหนื่อยเป็นพิเศษ แน่นอนพอนอนไปได้สักพัก เพื่อนข้างห้องเป็นเด็กวัยรุ่น เขาก็พาเพื่อนมาปาร์ตี้หลายคน พูดคุยกันเสียงดังโหวกเวกทั้งคืน จนมิ้นนอนไม่ค่อยจะหลับก็เลยลืมตาขึ้นมามองไปทางปลายเท้า ซึ่งก็คือปลายเตียง มองออกลอดไปทางหน้าต่าง มิ้นก็เห็นชายผิวดำร่างสูงใหญ่ไม่สวมเสื้อ จ้องมองเข้ามาภายในห้องของมิ้นด้วยใบหน้าบึ้งตึง แน่นอนว่าหลังห้องมิ้นตรงที่เป็นระเบียงนั้น ถึงจะอยู่ชั้นล่าง แต่ก็มีเหล็กดัดกั้นไม่มีใครที่จะสามารถเข้ามายืนอยู่บริเวณนั้นได้ง่ายๆ แล้วชายที่เห็นก็ยืนจ้องมิ้นอยู่อย่างนั้นแทบจะทั้งคืน จนมิ้นรู้สึกกลัวมาก ขู่ไปในใจว่าถ้ามาหลอกกันแบบนี้จะแช่งเอานะ วิญญาณนั้นเลยหายไป และมิ้นก็ได้หลับไปในคืนนั้น ในเช้าวันต่อมาแฟนก็ได้เล่าให้มิ้นฟังว่าเมื่อคืนเขาเองก็เห็นชายตัวสูงผิวดำคล้ำมายืนจ้องอยู่ที่บริเวณประตู หรือตรงบริเวณปลายเตียง ชายคนนั้นขู่จะทำร้ายแฟนของมิ้นก่อนที่เขาจะพยายามวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะบีบคอ โดยชายคนนั้นมีลักษณะตัวสูงผิวดำคล้ำเมื่อเขาพยายามจะเข้ามาทำร้าย แฟนของมิ้นก็ได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือให้ช่วยที จนมีแสงสว่างวาบมา ทำให้ชายร่างสูงผิวดำคล้ำไม่สวมเสื้ออันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตา จริงๆ ตั้งแต่มิ้นกับแฟนอยู่ห้องเช่านั้น ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนใช้ห้องน้ำเอ่ย น้ำในห้องน้ำไหลเองต่อหน้าต่อตาเอ่ย พื้นห้องน้ำเปียกทั้งที่ไม่มีคนใช้ห้องน้ำเอ่ย สารพัดเลยล่ะค่ะ จนมิ้นกับแฟนทนไม่ไหวต้องย้ายออกจากที่นั่น ทั้งๆที่ยังอยู่ได้ไม่ถึงเดือนเลย แล้วทุกคนล่ะคะ เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายแบบที่คุณอ่อนและมิ้นเจอบ้างไหม ยังไงอย่าลืมเขียนเล่าประสบการณ์ของคุณเองที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังเรื่องราวจนจบ